ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ทางช่องได้บูชาเหรียญพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์มาให้พี่ได้บูชากันนะครับผม สำหรับเหรียญพญายูงทองปลุกเสกทั้งหมด สามสิบหก วาระด้วยกันนะพี่นะ จากคำบอกเล่า การสนทนาระหว่างหลวงปู่กับพระลูกศิษย์ พระลูกศิษย์ ถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ เหรียญบุญประทายข้าวเปลือก เป็นหยังคือต้องเป็นพระคาถาและเป็นเหรียญพญายูงทอง หลวงปู่ก็ตอบว่า ครูบาอาจารย์พระสายป่าเพิ่นใช้คาถานี้ภาวนาแล้วไปในทางแคล้วคลาดปลอดภัย จากนั้นพระลูกศิษย์ก็ถามต่อว่า แล้วด้านหลังคือเป็นเครื่องอัฐบริขาร หลวงปู่ก็ตอบว่า ถือตามเหรียญ ครูบาอาจารย์พระสายป่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในนั้นมีบาตรไปใสมาใสก็ได้กินตลอดบ่อึดบ่อยาก พระลูกศิษย์ถามต่อ แล้วคนเอาไปใช้สิได้ในทางไหนบ้าง หลวงปู่ก็ตอบว่า ดีแล้วดีคักแล้ว สุดยอดแล้ว แล้วแต่จะอธิษฐานเอา ครับผมสำหรับเหรียญพญายูงทอง ที่ระลึก งานบุญประทายข้าวเปลือก ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผม ก็ปลุกเสกทั้งหมด สามสิบหก วาระด้วยกันแล้ว นะครับพี่ ลักษณะตลับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ที่ระลึก ประทายข้าวเปลือก พระครูประหลัดวชิระโสภณญาณนะพี่นะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก็จะมีสติกเกอร์วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ติดไว้นะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ ลักษณะตลับกล่องนะ สำหรับณปัจจุบันตอนนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาได้รับความนิยมเป็นจำนวนมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาในบ้านเราและลูกศิษย์ลูกหาในต่างประเทศนะครับผม ดังนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทุกรุ่นนะครับผมณปัจจุบันตอนนี้ราคาทะยาน ราคาขยับขึ้นทุกทุกรุ่นครับผม สำหรับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วพี่นะที่ที่น่าเก็บน่าสะสมก็คือเหรียญพญายูงทอง ที่ระลึก งานบุญประทายข้าวเปลือกซึ่งเป็นเหรียญที่ ปลุกเสก ทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันก็คือปลุกเสก วาระการปลุกเสกนานที่สุดของวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นพญายูงทองนะครับนะครับพี่นะ สำหรับที่ผมบูชามานี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วที่สนใจ ที่อยากจะบูชาเหรียญพญายูงทอง เนื้อทองแดงรมดำกับผมก็ สามารถติดต่อเข้ามา ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ เราไปดูเหรียญลักษณะเหรียญใกล้ๆครับผม ครับผมที่ผมบูชามานี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะลักษณะเหรียญพญายูงทอง ด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่เต็มองค์นะพี่นะเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบาทนะพี่นะก็คือ อัฐบริขารของพระกรรมฐานสายป่านะพี่นะ ครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ เดิน หลวงปู่ถือ ตามเหรียญครูบาอาจารย์ก็คือหลวงปู่มั่นนะครับผมหลวงปู่มั่นภูริภูริทัตโต พระกรรมฐานสายป่านะพี่นะ ด้านหลังก็จะเป็นบาทนะครับผม สวยงามนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วที่สนใจที่อยากจะบูชานะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ นะครับผม เห็นไหมครับพี่ ที่ผมบูชามานี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ เนื้อทองแดงรมดำ เป็นเหรียญที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก ของวัดพระธาตุหมื่นหินนะพี่นะ ต่อโค้ดไว้ทุกเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับพี่ดูความคมชัดของเหรียญครับผม ดูใกล้ดูความสวยงามของเหรียญ จะเป็นพิมพ์หลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่ลักษณะเหรียญครับผม สวยงามมาก ที่ผมบูชามานี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับผม เนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นบาทนะพี่นะก็ก็คือ เครื่องอัฐบริขาร ของพระกรรมฐานสายป่าครับผมก็คือบาท ก็คือหลวงปู่ ยึดถือตามเหรียญพระกรรมฐานสายป่าอย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของหลวงปู่ครับผม เห็นไหมครับ ไปต่อโค้ด โค้ดไว้บริเวณนี้นะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจบูที่จะบูชาในชุดนี้ผมขออนุญาตสุ่มให้นะผมจะให้ผมเลือกเลขให้ผมก็คงไม่ไหวครับผม ที่ที่อยู่กับผมตอนนี้เนื้อทองแดงรมดำมีทั้งหมดสามสิบเหรียญนะพี่นะสามสิบเหรียญ สำหรับราคาบูชาณปัจจุบันตอนนี้ราคาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลา ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นแล้วผมดังนั้น ผมจะไม่แจ้งราคาในคลิปนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจ ที่อยากจะบูชาพี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับพี่ดูความสวยงามของเหรียญครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นองค์ปู่นั่งเต็มองค์นะ เหรียญรุ่นนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่า เก็บได้เก็บนะพี่นะเพราะว่าเป็นเหรียญ ที่ ปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นเหรียญที่ปลุกเสก วาระมากที่สุดของหลวงปู่มหาศิลาก็ว่าได้ครับผมสำหรับเหรียญพญายูงทอง สวยงามมากครับผม เห็นไหมครับ พี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชาพี่ก็ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะพี่นะ สำหรับเหรียญ พญายูงทองที่ระลึก งานบุญประทายข้าวเปลือก ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์นะพี่นะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคล ที่ราคาตอนนี้ก็ ขยับขึ้นเรื่อยๆครับผม แล้วก็สวยงามมากแล้วก็วาระในการปลุกเสกก็ ปลุกเสกทั้งหมดสามสิบหกวาระด้วยกันนะพี่นะสำหรับเหรียญรุ่นนี้สามสิบหกวาระด้วยกันนะผม เห็นไหมครับพี่สวยงามไหมครับ ยังไงก็ดีถ้าหากพี่ที่เห็นคลิปแล้วสนใจที่อยากจะบูชานะ ที่อยู่กับผมเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะเนื้อทองแดงรมดำทั้งหมดทั้งทั้งสามสิบเหรียญนะครับผม สวยงามมากครับผมสำหรับเหรียญพญายูงทอง ที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือก เป็นเหรียญที่ปลุกเสก ทั้งหมด สามสิบหก วาระด้วยกันนะพี่นะ สวยงามมากครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะพี่นะเห็นไหมครับพี่ลักษณะเหรียญ เห็นไหมครับ เหรียญทุกเหรียญก็ จะเป็นงานวัดจัดสร้างนะพี่นะ งานวัดพระธาตุหมื่นหินจัดสร้าง ไว้มอบไว้เป็นที่ระลึกงานบุญประทายข้าวเปลือกนะพี่นะ เหรียญพญายูงทอง เห็นไหมครับผมสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่ เห็นคลิปแล้วสนใจที่อยากจะบูชาพี่ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาณปัจจุบันตอนนี้ ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นนะพี่นะเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็น ที่บ้านเราหรือว่าต่างประเทศนะพี่นะ ก็ ให้ความ เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่เป็นอย่างมากครับผมดังนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทุกรุ่นนะครับผมตอนณปัจจุบันตอนนี้ ราคาขยับขึ้นทุกรุ่นเลยนะครับผม สำหรับชุดนี้ผมก็จะแบ่งปันให้พี่ได้บูชากัน โอเคนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาพี่ก็ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ยังไงก็ดี ผมฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ